สวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับผม อยู่ที่อุทยานแพะเมืองผี
ยังไงแพะเมืองผี
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ
ไป
เดี๋ยวจะอยู่ใกล้นี่ ข้างหลังเราเลย ไป
ประวัติคร่าวๆเป็นไงครับนนท์เล่าให้ฟังหน่อย
เมื่อกี้ผมไปอ่านประวัติมาแล้ว ที่เขาเขียนไว้ข้างหน้านั่น
อือฮึ
เขาบอกว่าที่เนี่ย คือมียายแก่เขาไปหาหน่อไม้ในป่า ไปหาเก็บหน่อไม้ในป่าแล้วคือแบบ
อ๋อฮะ
เขาไปเจอแบบพวกเพชรพวกพลอยพวกทองอะไรเงี้ยเหมือนเทวดาเขาแบบต้องการให้เห็นอะแต่เขาไม่ได้ให้นะเขาแค่ให้เห็นเฉยๆ
อือฮึ ให้เห็นเฉยๆอ่าฮะ
เหมือนเอามาอวดอะ แล้วยายนั่นก็อยากได้ทีเนี้ยเขาก็เลยแบบตอนแรกเอาใส่แกเอาใส่ถุงก่อน เอาถุงแล้วที่แบกมา
<laughs>
แกก็มาลงในนี้
ในนี้เลยใช่ไหม
นี่เลยในนี้เลย ทีนี้เขาเอากลับไม่ได้ เขาก็เลยเอาวางไว้
หนัก
ทีนี้ก็กลับไปใช่เหมือนกลับไปทางบ้านตัวเองอะแล้วก็ไปตัดทำหาบมาทำหาบแบกอะ
คือหนักเหรอ
แต่แกก็แบบแบกไม่ได้อีกทีเนี้ย แบกไม่ได้แกก็เลยทิ้งไว้นี่เลย ทีนี้กลับบ้านไปตามชาวบ้านมา
ก็จะ
กลับมาอีกทีอ่ะเพชรพลอยหายหมดแล้ว
อืม
นี่คือประวัติความเป็นมาเขาเลยเรียกว่าแพะเมืองผี
อืม นี่คุณผู้ชม เหมือนหิน
เป็นแบบ
ศิลาแลงอะเนาะเหมือนเลยเนาะ
หินศิลาแลง
อืม
เหมือนดอกเห็ดยักษ์อ่ะ
ใช่ใช่ดู โดนไปยืนปุ๊บ
มันตัวเล็กไปเลย
ตัวเล็กไปเลยอะเห็นไหม
ใช่ มันแปลกดีนะมันเป็นแบบ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติอ่ะ หินย้อยแบบเป็นหินย้อยแนวตั้ง
สวยสวย
โอ้อันข้างหลังนี่เหมือนดอกเห็ดเลย
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกัน ทางนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงหรือเปล่า นี่คุณผู้ชม
ตามกาลเวลาเนาะหินเริ่มแตกแล้วนะผมเห็นนะ
เป็นดินหรือเป็นหินนน
มันเป็นหิน
ฮะ
มันเป็นหิน
เหรอ
เพราะว่าถ้าเป็นดินอ่ะฝนตกมาเรื่อยๆยังไงมันก็ทรุดลงปีสองปีมันทรุดแน่นอนอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นหินเนี่ย
เราไปดูฝั่งนั้นครับ ที่นี่จังหวัดแพร่นะครับผม
จังหวัดแพร่
วันนี้เราไปแพร่ก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปลำปางต่อนะครับ
มาแอวครับมาแอว
ดูข้างบนก็จะเหมือนกับอะไรนะปะการัง
ปะการังเหมือนแบบ
เออ
ที่อยู่ใต้ทะเลอะอย่างเงี้ย
มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ เนี่ย เหมือนดอกเห็ดอ่ะ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนไหม
ไปสิเราเฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้แต่ไปฝั่งนู้นได้
ข้างไหน เดินขึ้นฝั่งนี้เหรอ
เขามีทางเดินแล้วก็เดินไปให้หมดเลยมาแล้วอ่ะ
ไป ไป
ไป
จะได้มองมาข้างล่างด้วย วันนี้น่าจะไม่ค่อยมีใครมาเพราะว่า
ฝนตก
มาช่วงพายุเข้าพอดี
แต่ดีนะฝนหยุดให้เรามาเนี่ย
ดีที่ฝนหยุดนะคุณผู้ชมถ้าฝนมาหยุดนี่
ลำบาก <laughs> ไม่ได้เอาร่มมาด้วย
<laughs> เราจะเดินไปอ้อมไปแล้วก็ไปดูข้างบนกัน
ลื่นไหมเนี่ย
เพื่อนนนท์ก็มาเยอะนี่ นี่
ใช่แต่ผมไม่เคยมาสักครั้งเลย
แน่ไหมเนี่ยรอยเท้าเต็มเลยเพื่อนนนท์วิ่งมาเป็นฝูงเลยเมื่อกี้
<laughs> ใช่ อ๋อเดินขึ้นไปตรงนั้นก็ได้นะ ขึ้นไปข้างบนนู่น จุดชมวิวผาพ่อแร
ฐานเรียนรู้ นี่เราจะไปดูจุดชมวิวกันฝั่งนี้
ฝั่งไหนพี่เกมฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้
ฮะ อ๋อขึ้นบน
ไปฝั่งนู่นจะไปเห็นยัง
แฉะนี่ เดินไปเราอาจจะเจอเห็ดก็ได้นะ อยู่ข้างทาง
พี่อยากเจอสมบัติ ตามประวัติเขาอะ ได้สักก้อนเด้อ
อย่าถามถึงนี่ก่อนเดี๋ยวเจ้าที่พาเราหลงอีก
ไม่มีแล้ว
นี่ก็ไปได้อีกอ่ะ นี่จะถึงแล้วข้างหน้า จุดชมวิว
แอ่งดินแพะเมืองผี นี่ครับไป
โอ้ดูตรงนี้ก็ได้นะหรือจะไปดูตรงนู้น
ไปดูที่โล่งๆ
อุ้ยพี่เกมหมาดำ หมาดำหมาดำ
เห็นเปล่า
เห็น แต่เขาห้ามออกนอกแนวรั้ว เราดูได้แค่ข้างบนตรงนี้ ไปดูตรงนั้นได้ยัง อุ๊ย
นี่ไง
ดูข้างบนก็อีกมุมหนึ่งนะ
อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชม โอ้สวย นี่คือมองจากข้างบนลงไปนะครับก็ จะเป็นแบบนี้ สวยนะ
สวยมันแปลกตาด้วยแหละ
เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้นมา เมื่อก่อนสวยกว่านี้นะ ตอนที่พี่มา10 กว่าปีที่แล้วอะ่ะ
โอ้นานแล้วดิ เวลาผ่านไป
จะไม่ ตอนนี้รู้สึกว่าพังไปเยอะ
ห่างไปเยอะฝนมันตก
ใช่ เนี่ย
อะไร
ตรงนี้ก็พังไปเยอะ ดินกัดเซาะไปเยอะคุณผู้ชม เมื่อก่อนจะเป็นตั้งตั้งตั้งเยอะมากเลย หินแบบนี้จะตั้งเยอะ ทรงจะสวยมาก ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนกัดเซาะไปเยอะ ถล่มไปเยอะ เนี่ย ตัวนี้ก็ถล่มไปเยอะเลย แต่ก็ยังสวยอยู่ มองจากข้างบน ลงไปนี่สุดยอดเลย มันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก
ถ้าทำสะพานแบบทอดไปตรงเนี้ย ก็เดินแบบเดินผ่านไปดูได้อะน่าจะดีมากเลยนะ
แค่นี้ก็พอแล้วเขาบอก <laughs> มาดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้เห็นชัดกว่า
ถ้ามาฝั่งนี้เราก็จะไม่เห็นฝั่งนู้นไงนนท์
มันมีต้นไม้บังอ่ะ
ใช่ เราก็จะไม่เห็นฝั่งนู้น เป็นยังไง แพะเมืองผี
แปลกดีแปลกตา
นนท์ก็มาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
ตอนผมมาเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่10 กว่าปีที่ผมมาครั้งก่อนอ่ะ สวยกว่านี้นะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่ถล่ม ยังไม่ถล่ม
ไม่ถล่ม
อันนี้คือถล่มไปเยอะแล้ว เมื่อก่อนในสวยงามกว่านี้ อันนี้ก็เริ่มแตกเนาะ เริ่มแตกเริ่มราวละ เพราะว่าโดนกัดเซาะจากน้ำฝน จากธรรมชาติ ก็นั่นแหละ
ตามเวลา
ใช่ครับ ทุกอย่าง ย่อมมีวัน
เสื่อม
สลายเสื่อม ไปตามกาลเวลานะครับ แล้วเราจะไปไหนกันต่อ ลำปาง
มีอีกหลายที่เลยเพราะว่าเรามารอบนี้เราจะไปให้คุ้ม ไปเที่ยวให้คุ้มเลย
ไป วันนี้เราก็ เอาไว้เพียงนี้ก่อน
โอเค
เราก็จะเดินทางไปจังหวัดลำปาง
เดี๋ยวไปแอวกันต่อ
ฮะ ไปพบเจอกันครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ